พระโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึ่ง ที่การที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันตัวอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีทิดาคือลูกสาวคุณนายช่างหูก <c oughs> นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในบัญก่อนีนการที่จะเป็นพระโสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงตัดว่าต้องตัดสังโยตสามเดการคือสก,กาญทิฐิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ขวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือ<ม>บางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย <c oughs> คือมีร่างกายเป็นสําคัญในกําลังเขาสรรมดาบันนั้นตับได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ปลดเปลื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้หวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> ที่จะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดกันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยตัวที่สามคือศีลปพตปรามาต องสมเด็จพระรมาโลกก็น่ารงรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลมิบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนนมีทั้งครวัตมีการรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสิขาบท227รวมทั้งอภิสมาจารย์ด้วย สำหรับสมณเณรมีสิขาบทสิบรวมทั้งเสกขิยวัตอิเจดิ้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาดก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอย่างนี้จึงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน สิน <ion> them enfin, ี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทำลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลำบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลำบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ้นจะทะลุไปเิแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุผ่านนงของเราที่ไม่ขาดแต่เป็นรูรุนมันจะดีหรือ ฉันั้นจริงควรยังงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ทะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วเราก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีสภาวะเสมอกันอมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ ต้องการในความเกลื้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆ่ากลับมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารอัาตมารู้สึกสนุใจเห็นว่าท่านบุญใดแสดงความรังเกียจในสัตว์เห็นเขแล้วหนักใจมากแล้สลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์กับเราเรากับสัตว์มีสภาวะเหมือนกัน มีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกตกันเพื่ออะไรรังเกตว่าร่างกายของสัตว์สกปรกหยาบคายตำชา้าร่างกายของเราละ่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหนสัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระ ัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินกของที่สดี่ขาวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกัน <c oughs> สัตว์ต้องการเสพกรรมเราก็มีความปรารถนาในการเสพกรรมเหมือนกันแต้ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนฆ่าสัตว์มาก สัตว์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรานั่งนึกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์มัไจะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแต่เลือแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนแนคนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วนางเราจะมานั่งดังเกียิสัตว์เพื่อประโยชน์อะไรถ <c oughs> ้าจะว่ากันไปเราเองสิหมาความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันทั้งข้อนี้เราก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการเมตตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิบตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบางเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กๆเช่นยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมีค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งจังไม่มีราคาค่างวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสยียเลยเป็นอนันว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้องไปนั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์ทีนนะ่ฉัน และยกย่องตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ประเสริฐหนักใจตอนนี้ขอพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงจะมีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านอันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยนดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ที่รับความลำบากมีความปรับเลื่มใจเมื่อม,มีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <c oughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการลักการขโมยทราบสินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาและขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านอัหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตยังน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่ต้องการให้เรายื้อย่างทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชั้นใดเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นนีความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน องสมดเด็จด้วจอมไตรทรงตรัส <c oughs> ว่อการอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปแล้วก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้น <c oughs> ความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขา แต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันเจนว่าพระโสดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทำลายโลภความโลภไม่มีความเทะเยอท่ยานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนแต่ว่าพระโสดาบันยังร,ำร่ำรวย แต่ว่าการทำมาหากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบธรรมเท่านั้นนี่การจะแก้ตัวนี้แก่โลภตัวนี้ก็ต้องกมีการให้ทานเป็นเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ประสัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุวา่าถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมศินได้สองสีขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์ด้วยเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สาม ในวากามเมสุเมชาจาร์การละเมิดชีวิตและการละเมิดความรักในบุคคลอื่นข้อน,นี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งพัญญาเขาเป็นกาเมสุเมชาจาร์เดินเนื้นนอแทะนองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดี ญาติเขาก็ดีคนรับใช้คนดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาคนดีทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้ปิดามันดาไม่รู้มันจะไม่ไดอนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นการเมีอันนี้ต้องลดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิ่งจะถูกต้องตามย่าวะแห่งการรักษาศิน เพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักเสียจ,จริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบทตร้างของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยฉันใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้นอดใจยอมรับนับถือสิ่งกันแลดกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในต,ตอนนี้ท่านดียกว่าสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัวเท่านั้นหักอารมณ์ขมใจเท่าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทำผิดจังหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือทีอเ่เขาหวงแหนชีวิตจะสั้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนข้อนี้องสมเด็จพระจินวรจส่งแนะนำให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีสายข้อดีสี่มุสาวาทองสมเด็จพระบรมโลกกะน,นาทให้ปรารบว่าเราเองต้องการไหมว่าคนอื่นเขาจะมาโกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั้งท่านชายและท่านหญิงเขไม่ไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำโมสาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระปิบัีแก้วให้ระงับถ้อยคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแตกราวสิ่งกันเลยกันเพื่อเจอเดวไหลาวาจาที่ไร้ประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมความว่าทิ้งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนําให้ละจากการดื่มสุราเรมีไรเพราะแบบว่าเพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้วถ้าเราไปดื่มสุรามีไรประสาทมันจะฟันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามโด,โถโดโมูถูกดูหมิคนดื่มสุราเมรไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือว่าเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนทีด่ดีนี่เขาไม่นิยมพูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนเดิ่มสุรายก็ช่างไปไรเรยเวลาพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงนดาบันเท่านั้นสินห้ารายการสำหรับครวาตองค์สมเด็จพระบรมโลกรน,นาถือว่าเป็นปกติศินที่คนทุกคนต้องการสำหรับพระสำหรับเนนก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าบุขคาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบททั้งเจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิขาบทและว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยและของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประสงดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเท้มัน่นคงทำนงจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาวกขอคุองค์สมเด็จพระบรมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่น้อยๆอ,อย่างนางโคตุตราสาวใช้เขาว่านางสาวมาวาดี ในตอนต้นนี้นางขโมยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลึงเพราะว่าพนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาทเท้าเธอทรงพระเจ้าจาทานค่าดอกไม้วันละแปดตำลึงโคจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด ไม่รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนวันลสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของผลที่ให้ไปต่อมาเมืันนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสตร์สนดาเทศจบที่บ้านในบ้านคนนายมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นพระสดาบัน เมื่อเป็นเบโสดาบันและวันทับตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค้าดอกให้นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นเบโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเขาวรานาสามาวดีก็มีคุูจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพระนางสาม,มาวดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานข่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มหรือยังไงนางขุจตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจา้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆน,นี่หม่อมฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นมโนดาวันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พนางสามาวดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกก็ไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่วพนางสามาวดีขอให้เธอเทศให้ฟังพร้องในหญิงห้าร้อยขอพูดกันลัดๆเธอเทศให้ฟังจบเดียวเมื่อปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นะบสดาบันหมด ในขณนะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพน,นังมาคันธยามีความริษยาในในพนางสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจใจะเข่งฆ่าพนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะสนใจกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เลื่อมใส พนางจึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้พนางสามาวดีแกงมาให้พระราชานี <c oughs> ่ขอเลากันแบบล,ลัดๆเป็นการประกอบเรื่องพ่นางสามีพร้อมดีหญิงห้ารอดได้ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่แต่ว่านำไก่เป็นมาให้นางก็บอกว่ารับไม่ได้โพรฉันรักษา,าศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายนางก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าฉันจะตายเพราะทรงศินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอันว่าน,นางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่นี่และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเจนว่าความเป็นระโสดาบันนี่มีความมั่นคงในศีลจริงๆอย่างนางโคจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินท,ที่บรรณาสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันละสีต่ตำลึงเขาก็เลิกโกงเมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกหมดเท็ดถ้าต่อมาคณะขอานาวสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคาสั่งของพระราชาแต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดาน,นางทั้งหมดมีหญิง ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวาดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไก่อาหาเพราะว่าเราก็เคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาถจะตายก็ตามทียอมรักษาศินยิ่งกว่ารักษาชีวิตนี่แหละบรรดาท่านหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนๆท่านก็ประกาศตน เคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมาสารสันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าแล้วและก็ต้องการความเป็นปรสุนดาบันคือเป็นของความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนุนนาจนพายการรักษาสังโยชน์ข้อที่สมคือทำลายอารมณ์ที่รัดจึงใจได้แก่สีรับตปรตาปรมาศ การเป็นผู้ทำลายศินจงอย่ามีแกจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทรทุกท่านจงมีความมั่นใจในการรัศษาศินและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศินบริสุทธิ์นั้นย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมบรายภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นชื่อว่าความทุกข์ใดๆที่จะมีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสมบัรับรรดาท่านพุทธบริษัทอรบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อเดี๋นี้ไปท่านตับรรดาท่านังหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระปฏิบตแก้วจงใช้อิริยาบถตามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมาตนั่งพับเพียบนั่งลอยขากับเก้าอี้จะเองกายบนเตียงนอนนั่พื้นท้งข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกันว่าศีลานุสติกรรมฐาน แต่วสีลานสุสติกรรมฐานจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพระมีหารคือเมตตากุณาทั้งสองดการคงอยู่ด้วยอย่าช่วยใหอารมณ์ใจของท่านเป็นเอกกตารมเรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็นหมดแล้วต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกของ,องสมเด็จพระประทีแก้วจงปฏิบัติตามประธรรมคําสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนํามาตามที่กล่าวแล้ว จนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน